วันนี้หนูไปกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนคะ
ทัศนศึกษา
ที่ไหนอะจ๊ะ หืม
ศูนย์วิจัยข้าว
ทัศนศึกษา ฮะ อะไรนะ
ศูนย์วิจัยข้าว
ศูนย์วิจัยข้าว เขาพาไปทำอะไรกันคะวันนี้ ฮะ
ดำนา
ไปดำนา โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเอากระเป๋านักเรียนไปเก็บที่ห้องเรียนก่อนนะ เก็บที่ห้องเรียนก่อน เออ แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาอีกที เดี๋ยวมาจะรออยู่ข้างล่าง เราจะขึ้นรถบัสไปกันนะ
ไม่เลยแค่ตรงนู้น
อ่าเบลอยู่ตรงนู้นนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ดีกว่าป่ะ ไป เข้าห้องเรียนก่อน เอ้ยไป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  แต่งตัวพร้อมมากวันนี้ มาแล้วนี่ค่ะ เออ ไปไป อ๋อ เป็นรถทั้งหมดมีสามคันนะคะ ห้องหนึ่งขึ้นหนึ่งคัน ซีร์ลี่นั่งรถแล้วเกาะไปด้วยนะคะ
ได้ได้
ซีร์ลี่นั่งรถแล้วเกาะไปด้วยนะ รู้เปล่า เดี๋ยวรถเบรกนะ
คุณแม่ตามไปไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นค่ะลูก
ซีร์ลี่ ซีร์ลี่คะ เดี๋ยวมาตามไปด้วย ข้างหลังไม่เห็นเลยจ้า ข้างหลังยื่นหน้ามาหน่อยแล้ว
ไหนข้างหน้ายื่นห หน้ามาหน่อยลูกผู้หญิงผู้หญิง
หลังยืดหน้ามา เออ หนึ่งสองสาม เด็กๆมากันแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับก็
จะมีการบรรยายก่อน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสวัสดีนะครับคณะครูอาจารย์เนาะ หน่วยงานวิเทศศึกษาและคณะผู้ปกครองและก็น้องๆหนูๆนะครับ อ่า ลุงจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับการทำนาเนาะการทำนาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหกระยะนะครับอันนี้มีตัวอย่างต้นข้าวให้ดูเนาะอันนี้ อันนี้ยังเล็กอยู่เรียกว่าระยะอะไรครับ ระยะกล้า อันนี้เป็นระยะกล้าที่เราจะนำไปปลูกในแปลงนะอันนี้คุณลุงถามนิดนึงตอนนี้พร้อมที่จะไปดำนาไหม พร้อมแล้วนะอ่าแปลงนาของคุณลุงก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับ อ่า ครับ เดินตามพี่ไปเลยนะพี่จะพาไปที่แปลงลูกจะได้ดูสาธิตการทำนาแล้วก็เราได้ฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ
ห้องหนึ่งมาแล้วค่ะ ห้องซีร์ลี่
ใหญ่มาก ก้มก้มดูทางหน่อยก้มดูทางค่ะ มองมองข้างหน้ามองทางด้วยเดี๋ยวมัน
อากาศสดชื่น แปลงนาเขียวมาก
ยังไม่ได้ปลูกข้าวค่ะลูก
เป็นกลัวฝนจะตกหรือเปล่าเนอะท้องฟ้าแบบ มันไม่ไม่มีแดด เนอะไม่ตกก็ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตก
มาเลยลูกมานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มา เดินหน้าดิถอยหลังทำไมลูก มาทางนี้ลูก ถอดรองเท้าฝั่งนี้
อ่าเด็กๆเริ่มถอดรองเท้ากันแล้วค่ะ
นี่แล้วก็ยืนรอแล้วค่ะ ไม่มีกบค่ะไม่มีกบ ไม่มีหนูใส่ถุงเท้าไม่ต้องกลัวลูก
บ้านใครทำนามั้งเนี่ย
โอ้ยมันยั่วป่ะ
ระวังนะลูก
อ่ะค่อยๆเดินนะลูก ถอยถอยหลังถอยหลังเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าไม่เอาแม่
พอพอพอ นักเรียน
อ่ะเดินค่อยๆเดินค่ะลูก
ไม่ไม่ได้ลงเยอะลงทีละคนสองคนเท่านั้นนะคะ
เดินที่อ่ะเดินไปลูกค่อยๆก้าวค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตาม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตามลูกอย่าเพิ่ง
ค่อยๆก้าวอ่ะ เอามาลูก
เอาแล้ว เอาแล้ว
ค่อยๆก้าวค่ะลูกไม่งั้นนะหนูจะล้ม
เดี๋ยวก่อนแอะแอะเขาเขามีแค่กี่คนเองเดี๋ยวก่อน
แจกเป็นกรรมแล้วว่าแจกอย่างนี้ แจกทีละหน่อยดีกว่า แจกทีละหน่อย
พอก่อนค่ะพูดพอก่อนไม่เดินไปไกลค่ะ พอก่อนค่ะ
เนี่ยมันต้องเอาเกงออกให้หมดเลยเหลือเกงในตัวเดียว ไม่ไม่ต้องจูงกันนะเดี๋ยวล้มลูก เดินของใครของมันอย่าไปจูงกัน
เอาจับไปไปรับต้นกล้าคุณยายค่ะลูก
มาเร็วแจกกล้าเลย
ค่อยๆเดินนะคะระวังล้มกันนะ
ค่อยๆเดินค่ะลูกนะอย่าเพิ่งมาคนเดียว
เวลาถืออย่างนี้นะ เอาหัวลง
ค่อยๆเดินค่ะถือไว้ก่อนนะคะถือต้นกล้าไว้ก่อน
อ้าว
ขอหน่อยค่ะ
ค่อยๆเดินค่ะลูกค่อยๆเดิน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งปักค่ะลูกถือไว้ก่อน
อ้าว
ใช่ไหมคะผม กันเหรอคะ
อ้าวมาเลย
ก่อนนะลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้ต้นกล้ามาแล้วค่ะ
ค่อยค่ะค่อยๆค่ะเดี๋ยวเละ ใช่อย่าเดินบ่อย อย่าอย่าผลักเพื่อนอย่าจับเพื่อนค่ะลูกครูจับไปแล้วไม่ยก
เตรียมพร้อม
เดินนิ่งๆ
มาเละไปแล้วค่ะซีร์ลี่ มาไม่ได้เตรียมถุงเท้ามาค่ะ
อ่ะดูนิ่งๆ
หรอ
สาร
ระวังล้ม ระวังล้มซีร์ลี่ หนูเดินให้มันมั่นนะ
หาครูก่อน จับต้นกล้าอย่างนี้ลูกหันหน้ามาลูกอย่างนี้ค่ะลูกหนูจีบ
เดี๋ยวล้ม อ่าฟังคุณครู
ไว้ จีบมือ
พี่เลี้ยงลง
ทำไง ทำไง
จับค่ะดูคุณครูจับค่ะ
จับต้นกล้าอย่างนี้นะคะลูกแล้วกำ
ไม่ใช่ลูกปักลงไปมิดเลย
ค่ะ
มือเดียวลูก
จับอย่างนี้ค่ะลูกทำมันไว้แล้วก็จิ้มลงไป
จิ้มลงไปลูกจิ้มหรือยัง
อย่าสะบัดเท้า อย่าสะบัดเท้า
จิ้ม
หนูนิสาแล้ว
ได้แล้วซีร์ลี่หนึ่งต้น เย้สำเร็จแล้วเดลี่ หนึ่งต้น
หนูเดิน
<laughs>
ไปลูก
เออยายช่วยก่อไว้ค่ะ
ดูอย่าเหยียบ อ่าไปฝั่งนี้
ระวังล้ม
ไม่บอกนะลูกนะ เอาเลยค่ะ อย่างนี้สิลูก โอ้โหไป
สนุกสนานกันค่ะเด็กๆเจ้าสาวกันใหญ่
โยลีปักก็ยังลูกมา อ้าวอยู่นี่ก็มีน้ำว้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวให้ลูกอ้าว
อ้าวน้ำว้ามั่ง
อ้าวน้ำว้า ฮะ
มันจมให้หนูอ่ะ
อ่าปักอย่าเหยียบ
<laughs> อ้าวซีรีส์เดินดีๆให้ลมนะคะ
สิเอาลูกเอา อ่าอย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบอ้อมๆค่ะอ้อมๆลูกอ้อมต้นข้าว อ่ายืนนิ่งก่อนยืนนิ่งก่อน
ดีดีดี อย่าเบาๆลูก
เห็นไหมดูสิคะเนี่ย อ้าว อ้าว จับยายได้อ่ะเอาไหม ใกล้ๆเลยเป็นแถว นี่นี่นี่ลูก อ้าวเบา
ดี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 
ค่ะ อ่าเขามีเบาๆค่ะ ว้ายเบาค่อยๆจะเหยียบต้นกล้าลูกอย่าเหยียบต้นกล้า
ค่อยๆ
ไม่เป็น
ค่อยๆ
ไม่เป็นเลย
อ้าวขอยืนนิ่งๆก่อน ปักที่ลูก
ไม่น่าปลูกได้หรอกข้าวอ่ะ
โอเค อืมแล้วเดี๋ยวไปล้างมือ เดินมาเร็วเดินมาเร็วเดินมาเดินมา ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
ระวังระวังระวัง
เจ้า
ระวังช้าๆลูก
ได้ไหม อ่ะเดินอย่าก้าวกว้าง ถ้ากว้างเมื่อไหร่หนูลุก
ปลูกแล้วก็เดินไปทางนู้นเลย โอ้โหน้ำว้า มันล้มตลอดอ่ะ เดินดีๆสิคะแล้วมาเดินเหยียบต้นข้าวทำไม
เดินมาฝั่งนี้
ไหวไหม เดี๋ยวก่อนอย่าดึงฟันค่อยๆขึ้นไปเดี๋ยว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 ใจเย็น
เด็กบอกเริ่มไม่ไหวกันแล้วค่ะ
ขึ้นใช่ไหมอยากขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยว หนูอยากขึ้นไหมคะ
ค่ะ
อ่าขึ้นกันแล้วค่ะ มาเร็ว ขึ้นกันหมดแล้วนะคะ เหลือกลุ่มสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าจะอ้วนอยู่แล้ว
ลูกไปเข้าแถวนู้นที่ลูกไม่ตามมาแล้ว
เละกันเป็นแถวค่ะ หลังจากดำนาแล้วแต่ละคนก็มีสภาพอย่างที่เห็นนี่นะคะ
ขนาดมาโรงเรียนน้ำมาเนี่ย
จะชนคุณแม่นะคะ
เราไม่ได้
ไปล้างตัวกันนะคะ
เจ็ด
ล้างตัวที่บ้านพี่พิม
อะไรคะ ได้ไหมเนี่ยแค่นี้
เดินได้
เก็บผัก
ใช่
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มันจะโดดแล้วไปหมดบายบายสระว่ายน้ำสีน้ำตาลเหนียวหนึบ
โอ้ย
ดูมือดิ
เขาเรียกว่าอะไรนะซีรีส์
ขี้โกน
ขี้โคลนสนุกเปล่าวะ สนุกเปล่าเมื่อกี้
จะดูเปล่าซีรีส์
ฮะ
น้องเหนียวสระว่ายน้ำสีน้ำตาลขี้โคลน
<laughs>
บายบายสระสีน้ำตาลขี้โคลน
สนุกแล้วแล้วของขวัญแล้วสนุกไหมคะ สนุกไหมฮะมันมันเลอะเออ
มามา
เออไปไปไปเดี๋ยวไปล้างกันแล้ว
ตัวมือไป
เย้
นี่มันแห้งแล้ว ไปยังอยู่แห้งแล้วเหมือนกันดู มือจะแห้งแล้วเนี่ย หรือว่าจะ
แต่ดูสภาพ
ดูสีขาวๆอยู่ตรง
เละนะคะเละค่ะ ซีรีส์เป็นไงบ้างสนุกไหม เอ๊ สนุก เออ เหมือนอึเลยเหรอ วันนี้เราก็เลอะกันเต็มที่เลยนะคะ ดูสภาพดูสภาพ เออโอเคงั้นเดี๋ยว ไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ
นะแต่ว่า
หา
ต้องเลยไปสระว่ายน้ำสีน้ำตาลเหนียวหนึ่ง
ไหนเบยซีมาไม่ค่อยได้ยินเลยอ้าวว่าไง ว่าไง
บายบายไปสระว่ายน้ำสีน้ำตาลเหนียวหนึบ
เอาสระว่ายน้ำสีน้ำตาลอ๋อ เหนียวหนึบด้วยเหรอ เอะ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  <laughs> งั้นเดี๋ยว ลาบอกลาเพื่อนๆก่อนบอกลาเพื่อนๆก่อนเร็วบอกลาเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้วนะคะแล้วจะไปเรียนต่อช่วงบ่ายค่ะซีร์ลี่บ๊ายบายแล้ว เย่เย่เย่ไป
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย